เบิ่งดูเพื่อนๆได้น้อยได้หลายเบิ่งโหโหเอ้ย มันตายไวได้พวกนี้ฮะ ต้องเอาใส่น้ำไวๆนะ เบิ่งผู้เพื่อนๆผู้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 โอ้ยายจ๋าตักแป๊บเดียว ยายจ๋าตักแป๊บเดียวเพื่อนๆนี่สิได้ไปสิได้ไปใส่ตู้เย็นไว้นี่สิได้ไปใส่ตู้เย็นไว้ให้เห็ดยายจ๋าเห็ดบ่ทันดอกในนอกล่ะแป๊บเดียวนะนี่เพื่อนๆมาเด้อปลาซิว แบบหลายเลยค่ะ อันนี้บ่แม่นน้ำยายจ๋าได้เมื่อเขาออกได้ตักออกมานี่นี่นี่เพื่อนๆนะนะนี่ยังเขียวยงยงกระดกกระเดกกระดกกระเดกกระดกกระเดกอยู่นี่นี่ผู้ผู้ผู้เบิ่งดูผู้เบิ่งดูผู้แบบหลายเลยผู้นี่ยายจ๋ากระตักเอานี่นี่ละเบ้อนี่นี่นี่เห็นบ่ผู้ผู้แบบหลายเลยผู้แม่นเบิดเลยจ้าแม่นเบิดเลยนั่นน่ะนะแม่นเบิดเลยจ้านี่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 ไต่หยบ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 อยู่แม่นเบิดเลยนี่นี่แม่นเบิดเลยนะจ้านี่นี่มาอยู่ในกระคุยายจ๋าเบิดแล้วนี่มาอยู่ในคู่ทางแล้วนะจ้านี่นี่มาเด้อมาเด้อเอาปลาซิวไปก้อยนะคะเอาปลาซิวไปก้อยนี่ยายจ๋าใส่ถังอันนี้ครึ่งถังเลยพี่เกือบสิเต็มเอามาเทใส่นี่เดี๋ยวเสียไปแช่ไว้สักก่อนเพราะว่าอ่าไว้สายอยู่มาเด้ออันนี้บ่แม่นลำเก่าได้มันขึ้นคู่มือค่ะอยู่ที่สิเอาบอกแค่นั้นแหละเพื่อนๆนี่อันนี้เฉพาะปลาซิวได้ค่ะบ่แม่นกุ้งกุ้งต่างหากเด้อกุ้งยายจ๋ายังเอาลงแล้วเนาะคลิปนึงกุ้งยายจ๋าลงแล้วคลิปนึงขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆมาเอาปลาซิวเมื่อก้อยเด้อเอาเมื่อก้อยเมื่อมกเมื่ออ้อมเด้อขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดอีพ่ออีแม่เด้บ่ได้มีเด้อปลาซิวแบบแตกสวดๆแบบนี้มีก็อยู่ตลาดพุ่นเด้อซื้อเงินกินเด้จังสิได้กินค่ะมาเด้อจ้าเพื่อนๆมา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 เอาปลาซิวกับยายจ๋านะคะปลาซิวปลาซิวเห็นแต่หน้าท่านว่าเพิ่นไปใส่กุ้งใส่ปลาหมาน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 คนปีสางคือหมานคักหมานแน่แท้หากินหยังกะหมานขึ้นโคกกะหมานเกลือลงน้ำกะหมานโพดโพไปทะเลไปใส่หมานเบิดเขาเอิ้นว่าพ่อหมานแม่หมานนะจ๊ะตามตำรา <laughs> ไปได้ไปเป็นพ่อบ้านนี่หมานหมานว่าซาน <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆพูยายจ๋าสะโอนสะโอนนี่ เบิ่งยายจ๋าสอนแป๊บเดียวโพ ว้าวใครจะกินก้อยปลาซิวมานะจ๊ะยังเด่นโดงเด่นโดงเด่นโดงเด่งโดงเด่งโดงเด่งอยู่เด้อนี่ นกมากวนโอ้ ว้ายว้ายว้าย เออ ยายจ๋าก็ได้เห็ดส้มอีกแล้ว โหเครื่องคู่ เครื่องคู่เลยเด้อเพื่อนๆนะ โอ้ นี่ มาเด้อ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 มาเอาปลามาเด้อมาเด้อ